เรียนท่านคณะกรรมการค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชาโยธาภักดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนมหาภาคประจักษ์ทองอุปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะ โดยเปิดการเรียนการสอนค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ดิฉันนะคะจัดการเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ซึ่งธรรมชาติของการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ผู้เรียนเองค่ะจำเป็นที่จะต้องมีทักษะพื้นฐานนะคะ ในการที่จะนำไปใช้ในการแสวงหาความรู้หรือว่าค้นหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างมีคุณภาพ นั่นก็คือผู้เรียนจำเป็นที่จะต้องมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็มีความรู้นะคะในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ที่จะนำไปใช้ในการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ได้อย่างมีคุณภาพอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็อย่างมีแบบแผนด้วยค่ะ แต่นะคะจากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนค่ะ จากการที่นักเรียนเนี่ยกลับมาเรียนแบบออนไซต์นะคะในปีการศึกษาเนี้ยพบว่านักเรียนเองค่ะมีความถดถอยในเรื่องของการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้กระบวนการทักษะทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็การนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการแสวงหาความรู้หรือว่าการค้นหาความรู้นะคะ จึงเป็นที่มาของการนำประเด็นปัญหานี้ค่ะเข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อที่จะหาสาเหตุนะคะ แล้วก็หาแนวทางที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาของนักเรียนนะคะ ที่ขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่จะนำไปใช้ในการแสวงหาความรู้นะคะ ด้วยการที่เราค่ะได้นำเทคนิคนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของทางสวทเองนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ Quick Policy ที่มีความต้องการที่จะพัฒนาในส่วนของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วย และที่สำคัญเลยค่ะ ก็ยังเป็นการจุดประกายนะคะ ให้ตัวดิฉันเองค่ะ ได้กำหนดประเด็นท้าทายนะคะ ในการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานักเรียนนะคะ ที่ขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ด้วยการนำเอาเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้ในการแก้ปัญหา โดยที่มีวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ นะคะ เป็นวงจรที่ทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพด้วยค่ะ ซึ่งการจัดการเรียนรู้นะคะในรายวิชาชีววิทยานะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่ฉันเองนะคะได้ เสนอนะคะในส่วนของแผนการจัดการเรียนรู้แล้วก็คลิปการจัดการเรียนรู้นั้นนะคะเป็นการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาชีววิทยาค่ะซึ่งก็ปรากฏอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเรื่องของธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตค่ะที่มีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการศึกษาชีววิทยานั่นเองนะคะแล้วก็ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนักเรียนก็จะมีโอกาสได้ประยุกต์ใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะร่วมกับการนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปใช้ในการค้นหาความรู้นะคะซึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนจะนำไปใช้ประกอบด้วยห้าขั้นตอนด้วยกันค่ะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการกำหนดปัญหานะคะสองการกำหนดสมมติฐานนะคะแล้วก็นำไปสู่การตรวจสอบสมมติฐานหรือว่าการออกแบบการทดลองที่เราคุ้นชินนั่นเองนะคะแล้วก็นักเรียนจะได้รวบรวมข้อมูลค่ะวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการลงข้อสรุปนะคะซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะเกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning นะคะที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ตามกระบวนการดังต่อไปนี้เลยค่ะ สำหรับการจัดการเรียนรู้นะคะนักเรียนก็จะได้ใช้ทักษะการสังเกตเลยซึ่งเป็นทักษะแรกนะคะในการสังเกตสถานการณ์หรือว่าสังเกตรูปภาพนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การกำหนดปัญหาแล้วก็นำไปสู่การตั้งสมมติฐานจากการใช้ทักษะการพยากรณ์แล้วก็การตั้งสมมติฐานจากปัญหาที่เรากำหนดขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วนักเรียนยังได้สังเกตนะคะในส่วนของสถานการณ์นะคะที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของไส้เดือนที่จะนำไปสู่กิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนนั้นได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะก็คือว่านักเรียนจะสังเกตพฤติกรรมการเคลื่อนที่ของไส้เดือนมีการวิเคราะห์นะคะมีการพิจารณาถึงสิ่งเร้าหรือว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของไส้เดือนซึ่งอันนี้เองนะคะนักเรียนก็จะได้ทำงานเป็นทีมนะคะมีการจัดกลุ่มเกิดขึ้นแต่ว่าการจัดกลุ่มนี้นักเรียนจะเป็นผู้กำหนดเองนะคะสำหรับในรูปแบบในการจัดกลุ่มนะคะ โดยที่การทำงานเป็นทีมของนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะได้ศึกษานะคะเลือกประเด็นที่สนใจนะคะในการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของไส้เดือนเลือกจากอะไรนะคะเลือกจากการพิจารณาสิ่งเร้าค่ะที่คุณครูได้กำหนดให้นะคะเช่นมะนาวนะคะน้ำส้มสายชูน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำหรือว่าแอลกอฮอล์เบตาดีนรวมไปถึงขมิ้นหรือว่าข่านะคะอันนี้นักเรียนจะต้องใช้ทักษะในการจำแนกแล้วก็จัดหมวดหมู่ด้วยนะคะว่านักเรียนบางกลุ่มอาจจะมองว่าสามารถจำแนกออกเป็นสารที่มีคุณสมบัติที่มีความเป็นกรดหรือว่ามีความเป็นด่างหรือว่าสารที่ มีกลิ่นรุนแรงหรือว่ามีรสเผ็ดร้อน ซึ่งอันนี้นักเรียนในกลุ่มจะต้องช่วยกันวิเคราะห์นะคะ หลังจากนั้นแล้วนักเรียนก็จะกำหนดปัญหานะคะ แล้วก็ตั้งสมมติฐานเพื่อที่จะได้รู้ว่าตนเองนั้นสนใจที่จะศึกษาในเรื่องของอะไร ที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของไส้เดือนนะคะ อันนี้นักเรียนกำหนดกรอบแล้วก็กำหนดปัญหาแล้วก็ตั้งสมมติฐานเองเลย หลังจากนั้นก็นำไปสู่กระบวนการที่สำคัญนะคะของวิธีการทางวิทยาศาสตร์เลยก็คือการออกแบบการทดลองหรือว่าการตรวจสอบสมมติฐานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ด้วยการระดมความคิดภายในกลุ่มนะคะ รวมถึงการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนักเรียนก็มีการรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็ลงข้อสรุป และนำไปสู่กระบวนการสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการนำเสนอผลงาน ซึ่งในกระบวนการนี้ค่ะ นักเรียนจะได้มีโอกาสในการสะท้อนนะคะของผลงานของตัวเองนะคะ วิเคราะห์ว่าผลงานเราเนี่ยมีข้อดีหรือว่ามีอะไรบ้างที่สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ เพื่อที่จะให้ผลงานของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งตรงนี้ครูเองก็ได้ให้ วิธีคิดนักเรียนไป แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะไปทำเพิ่มเติมให้ผลงานมีความสมบูรณ์เป็นการบ้านได้ด้วย นอกจากนั้นเองนักเรียนก็ยังได้วิเคราะห์ถึงผลงานของเพื่อน แล้วก็ประเมินผลงานของเพื่อนด้วย แล้วก็รับฟังคำแนะนำจากการที่เพื่อนแนะนำนะคะในการทำผลงานของเราเนี่ยหลังจากจบคาบเรียนด้วยนะคะจากการเรียนรู้นะคะด้วยการนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาใช้เนี่ยจะทำให้นักเรียนค่ะได้ได้สร้างองค์ความรู้นะคะด้วยตัวเอง แล้วก็ได้เรียนรู้องค์ความรู้จากเพื่อนด้วยนะคะถือว่าเป็นการค้นหาความรู้ที่คงทนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่นักเรียนเองนะคะได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้คิดได้มีปฏิสัมพันธ์กันได้รับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเองหรือว่าเพื่อนนอกกลุ่มที่เขาเนี่ยมีมีข้อเสนอแนะสำหรับชิ้นงานของเราได้นะคะถือว่าเป็นความรู้ที่คงทน แล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ด้านนี้นะคะไปใช้ในในชีวิตประจำวันด้วย เพราะว่าครูเองค่ะก็ได้มอบหมายนะคะ ชิ้นงานให้กับนักเรียนในการนำความรู้ทาง วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราประจำวันของเรา ด้วยการเริ่มต้นจากการใช้ทักษะการสังเกตนะคะว่าเราสามารถที่จะกำหนดปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาอะไรบ้างที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะอยู่ในโรงเรียนนะคะหรือว่าจะอยู่ในชุมชนหรือว่าอยู่ที่บ้านของเรา ซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้นะคะในการแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ด้วย ดังนั้นวันนี้นะคะนักเรียนเองก็ได้มีทักษะกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น แล้วก็สามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการแก้ปัญหาเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ